พาดหัวข่าววันนี้ ตรวจหวย ตรวจหวยฮานอยประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กราบสวัสดีครับ สวัสดีผมบ๊อบบี้สารดี วันนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาตรวจหวยฮานอยเช่นเคยครับ ก่อนจะรับฟังรับชมคลิปฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ๊อบบี้สารดีด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ๊อบบี้สารดี ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก เจ็ดหกสองศูนย์สี่ เจ็ดหกสองศูนย์สี่ เลขสี่ตัวที่ออก หกสองศูนย์สี่ หกสองศูนย์สี่ เลขสามตัวที่ออก สองศูนย์สี่ สองศูนย์สี่ เลขสองตัวบนที่ออก ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ เลขสองตัวล่างที่ออก แปดเก้า แปดเก้า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยฮานอยพิเศษประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก สามหกสองสี่ห้า สามหกสองสี่ห้า เลขสี่ตัวที่ออก หกสองสี่ห้า หกสองสี่ห้า เลขสามตัวที่ออก สองสี่ห้า สองสี่ห้า เลขสองตัวบนที่ออก สี่ห้า สี่ห้า เลขสองตัวล่างที่ออก สองเก้า สองเก้า ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยครับ ผลหวยฮานอยพิเศษย้อนหลังวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัว สี่หนึ่งสองหก เลขสามตัว หนึ่งสองหก เลขสองตัวบน สองหก เลขสองตัวล่าง เจ็ดเก้า วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัว สองสี่สามสาม เลขสามตัว สี่สามสาม เลขสองตัวบน สามสาม เลขสองตัวล่าง แปดสอง วันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัว ศูนย์สามหนึ่งแปด เลขสามตัว สามหนึ่งแปด เลขสองตัวบน หนึ่งแปด เลขสองตัวล่าง ศูนย์ห้า วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขสี่ตัว หนึ่งเจ็ดแปดหก เลขสามตัว เจ็ดแปดหก เลขสองตัวบน แปดหก เลขสองตัวล่าง เก้าห้า